กระต่าย อันนี้ตัวอะไรครับ หมา มอ อันนี้ล่ะ แมว เออ ตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไร หมี อันนี้ล่ะ นก ไหนอีกตัวไหนอีก ตัวนี้ตัวอะไร ปลา นี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร ม้า เก่งมากลูก อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ ตัวนี้ตัวอะไรครับ โต อันนี้ล่ะครับ จ๊ะ ฮะ ตัวอะไรลูก หนู อันนี้ตัวอะไรครับ มา ตัวอะไรครับ มด ตัวอะไรครับ ตัวอะไร จ้าจ้าโอเค อันนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวอะไร มอ ตัวนี้ล่ะ ปู ปู อันนี้อะไร โม แตงโม แตงโม โอ้ อันนี้อะไร ส้ม ชม ชม